สวัสดีครับ เอ็น อาร์ เนรุนฟาร์มนะครับ วันนี้ จะพามาชม เจ้าแม็ก ปรับราคาใหม่สำหรับเอาใจ แฟนๆของลูกเจ้าเรด้านะครับ วี แปด สีแดง ปรับราคาใหม่ สำหรับคน ที่จะนำไปพัฒนาสายพันธุ์ โครงสร้างความใหญ่ความหนา หัวนอก ต้านทาน การเรียกร้องไม่ไหวครับ สำหรับคนที่อยากได้ตัวของเขา เราจะขาย ให้ในราคาเกษตรกรวันนี้ เราจะมาดูจุดเด่นเขาก่อน อายุของแม็กอ่าสิบห้าเดือนนะครับตอนนี้ มีความลึก ความหนา สูงมากตอนนี้สูงประมาณ อ่าร้อยหกสิบห้าได้ครับความสูงผม สูงกว่าดีหัวผมเลย ว่า ไม่ดุนะครับเล่นได้ลูบได้ พร้อมผสมแล้วสำหรับคนที่ อยากจะได้ไปแล้วผสมได้เลย เจ้าแม็ก น่าจะตอบโจทย์ทุกท่าน นี่ครับ เดี๋ยวเราจะ พาให้เจ้าแม็กเดินไปลุกไป เดินไปข้างนอกไปเร็ว เชื่องครับ ไม่ไป เดี๋ยวเราจะ รอให้เขาเดินตามเรา เอาลงมา เร็ว นี่ครับความสง่าความสวย ลูกของเรด้านะครับตัวนี้เกิดจากแม่เทาแม่นอกด้วย แม่นอก แมนเฮอริเทจ นี่ มาดูแสงแสงกันเลย หลายคนคงอยากฟังราคาแล้ว <laughs> พูดมากแล้วผม อ่า ตอนนี้ เอาไปเลยครับสำหรับคนที่ ต้องการโครงสร้างกระดูกกล้ามเนื้อใหญ่ๆ รับประกันใหญ่แน่นอนเจ้าแม็ก เราจะเห็นได้ว่า เขาขนขนช่วงนี้เขาเริ่มผัดแล้ว เป็นจะกลายเป็นสีดำ โบ๊ทครับ มีโอกาสโบ๊ทแน่นอน เข่าดำ เจ้าแม็กเจ้าแม็กนี่มีโอกาสให้ลูกสีแดงได้แน่นอนครับเพราะว่าพ่อเจ้าเรด้าเขาออกแดงสีแดง แล้วก็เราจะเห็นผลงานลูกเรด้าที่ส่วนมากจะออกเป็นแดงเข้มอย่างตัวที่ฝึกตัวนู้นครับราคาตอนนี้ เอาไปเลยครับ กันใจเปิดได้เลยแสนแปดเอาไปเลยเราสำหรับใครที่สนใจแสนแปดหมื่นจากสองแสนห้าเอาไปได้เลย ให้กับพี่น้องไปเลือกไปใช้ในฟาร์มกัน นี่ครับ ลูกใหญ่แน่นอน รับประกันเลย อายุสิบห้าเดือน นี่ขุม ขุมที่เราใส่นี่ เราใส่ไซส์ L ตั้งแต่เขาอายุเจ็ดเดือน ใหญ่มาก หัวใหญ่มากเลย ตอนนี้ก็เริ่มจะต้องเปลี่ยนแล้ว เพราะว่าเขาเริ่มรัดคอแล้วแสนแปดหมื่นได้ครับ ใครสนใจก็ทักมาคุย อ่า เข้าไป Facebook ที่เพจพิมพ์ เอ็น อาร์ นี่รุนฟาร์มได้เลยครับ เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ แปด หก สอง สอง สาม หก ครับ ผู้รับจะเป็นแฟนผมเอง รอรับสาย ย้ำอีกทีครับ แสนแปดหมื่นครับ ราคานี้ไม่มีอีกแล้ว งัวนอก ไซส์ขนาดนี้ อายุ สิบห้า เดือน ถ้าเขาสองปีจะใหญ่ขนาดไหน ก็ลองจินตนาการกันได้เลยครับ นี่ งัวเชื่องไม่ดุ ไม่ซน ขี้เล่น แต่บางทีอาจจะเล่นแรงไปหน่อย <laughs> โอกาสโบสมีครับ มีแน่นอน โคนหางยาว หางยาวมากเลย เกือบถึงพื้นเลยครับ นี่ ติดพื้นเลย หางใหญ่มาก หางเท่าฝ่ามือผมเลย หัวอายุสิบห้าเดือนนะครับ ดูได้เลย เป็นคอก เป็นตัวผู้ที่คอกผมพร้อมผสมแล้ว เหลือเจ้าแม็กตัวเดียว ที่ทีแรกกะว่าจะเอาไว้เดินในสนาม แต่เนื่องจากฤดูกาลเขาปิดไปแล้ว ก็เลยอยากจะส่งต่อให้กับพี่น้องที่สนใจในพันธุกรรมของเจ้าเรด้านะครับ เป็นสายเทา สายเทาที่เกิดจากแม่เลยเทพใครอยากเห็นแม่ครับ เดี๋ยวผมจะแปะรูปไว้ให้ แม่และพ่อที่ผสมกัน เนี่ยครับ เดินตามตลอดครับ ชอบให้เกา ชอบให้เล่นให้ลูบ ผมเดินหนีจากเขาไม่ได้เลย คอขาใหญ่ ใหญ่มากๆ เนี่ยครับ เดินถอยปุ๊บเขาจะเดินตามทันทีเลย โอเคครับ ก็วันนี้ให้มีประมาณนี้ ก็คุยกับครอบครัวไว้ว่า แบ่งส่งพันธุกรรม ให้กับพี่น้องดีกว่า อยากจะให้เขาไป เจอเมียเจออะไรแล้วตอนนี้ โอ้ยเหลือบ อืม นิ่งมาก โอเคครับ ก็ย้ำอีกทีครับ แสนแปดหมื่น ประมาณนี้ครับ ครับ สวัสดีครับ